ข้อหนึ่งช่องว่างของกฎหมายคืออะไรเกิดขึ้นได้อย่างไร และในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีการบัญญัติวิธีการอุดช่องว่างของกฎหมายไว้ว่าอย่างไร อธิบายธงคำตอบช่องว่างแห่งกฎหมายคือ กรณีที่ไม่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่จำนำมาปรับใช้กับข้อเท็จจริงได้ กล่าวคือผู้บัญญัติกฎหมายอาจเขียนกฎหมายไม่ครอบคลุมทุกกรณี หรือมีการเปลี่ยนแปลงของสังคม จนเกิดกรณีใหม่ที่ไม่มีกฎหมายรองรับ โดยปกติช่องว่างแห่งกฎหมายมักเกิดจากที่ผู้ร่างกฎหมายคาดไม่ถึงว่ากรณีนั้นจะเกิดขึ้น หรืออาจเป็นเพราะผู้ร่างกฎหมายไม่สามารถบัญญัติกฎหมายสำหรับทุกกรณีได้ เพราะไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ช่องว่างนั้นเกิดขึ้นมาก่อน หลักในการอุดช่องว่างแห่งกฎหมายแพ่ง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่วรรคสองได้บัญญัติไว้ว่า ถ้าไม่มีบทกฎหมายจะยกมาใช้บังคับได้ ให้วินิจฉัยคดีไปตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น ถ้าไม่มีจารีตประเพณีให้ใช้หลักกฎหมายทั่วไปบังคับ และหากกฎหมายทั่วไปไม่มีบังคับ ก็ต้องวินิจฉัยคดีโดยอนุโลมกับบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ใกล้เคียงที่สุด กล่าวคือ กรณีที่มีช่องว่างของกฎหมาย ศาลต้องพิจารณาตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ให้วินิจฉัยคดีตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น หมายความว่าถ้าไม่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่ใช้กับคดีนั้น ศาลต้องดูว่ามีจารีตประเพณีที่ใช้อยู่ในสังคมที่เกี่ยวข้องหรือไม่ หากมี ก็สามารถนำจารีตนั้นมาใช้วินิจฉัยคดี เช่น การทำสัญญาเช่าซื้อที่ดินในบางท้องถิ่นที่มีข้อตกลงตามจารีตปฏิบัติ สอง ในกรณีที่ไม่มีจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น ให้ใช้วินิจฉัยคดีโดยอาศัยเทียบบทกฎหมายที่ใกล้เคียงที่สุด หมายความว่าหากไม่มีจารีตประเพณี ศาลต้องมองหากฎหมายลายลักษณ์อักษรที่มีหลักการใกล้เคียงกับกรณีที่พิจารณาอยู่ ตัวอย่างเช่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง บัญญัติเรื่องการให้สินบนเจ้าพนักงาน หากเกิดกรณีที่คล้ายกัน แต่ไม่ตรงกับที่บัญญัติไว้ กฎหมายที่ใกล้เคียงที่สุด จะถูกนำมาใช้อนุโลม สาม ในกรณีที่ไม่มีกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง ให้ใช้วินิจฉัยคดีตามหลักกฎหมายทั่วไป หากไม่มีทั้งกฎหมายลายลักษณ์อักษร ไม่มีจารีตประเพณี และไม่มีกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง ศาลต้องนำหลักกฎหมายทั่วไปมาใช้ ซึ่งอาจเป็นหลักกฎหมายที่มาจากกฎหมายโรมัน หรือหลักกฎหมายที่เป็นที่ยอมรับในระบบกฎหมายสากล เช่นหลักว่าสัญญาต้องมีผลผูกพันตามที่ตกลงกัน หรือหลักว่าผู้รับโอนทรัพย์สินไม่มีสิทธิ์มากกว่าผู้โอน ดังนั้น เมื่อเกิดช่องว่างของกฎหมาย ศาลจะต้องใช้หลักการอุดช่องว่างแห่งกฎหมายตามลำดับดังกล่าว เพื่อวินิจฉัยคดีที่เกิดขึ้นมิฉะนั้นจะทำให้การดำเนินคดีเป็นไปโดยไม่มีหลักยึดเหนี่ยวทางกฎหมายที่แน่ชัด